สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาอีกแล้วค่ะ ย่างมา เกือบเคิงทางแล้ว เป็นสีล้มๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง จูลี่ค่ะ ไปทางใดค่ะบ่ได้ไปทางใดเนาะค่ะ ย่างเลาะมันอยู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง นั่นมื้อนี้ถือตาใหญ่มานำค่ะ มา มาเบิ่งกันพี่น้อง เป็นได้แน่มื้อนี้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ฟื้น ฟื้นพระเอก ฟื้นพระเอกล่นอยู่ กลางถนนค่ะพี่น้อง สิได้ไปบอกเรา ให้นำมาเก็บเด้นี่พี่น้อง พูดเอาเบิ่ง ไปเดี๋ยวจุลีสิพาขึ้นไปเบิ่งต้นเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอดี แนมอยู่ข้างล่างเป็นคือจังเห็นขึ้นนี่ล่ะค่ะ มามามาไปเบิ่งกัน หั่นเด้พี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ ขึ้นอีกคือเก่า เป็นจั่งใดแน่ นั่น สดๆอยู่ค่ะพี่น้องสดๆอยู่ ใส่ได้อยู่ค่ะ นี่ ใส่ตาเลย เอ้า มันคือเป็นสีล้มๆเนาะบัดที่นี่ แต่ว่าแนวกินแล้วล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งทรงอ่ะ เบิ่งนี่ อ่ะ เบิ่ง ข้างทางนี้ดูค่ะ มีอีกบ่ ขอนนั่นก็เคยเก็บไปแล้ว บ่มีอีก บ่เห็นอีกเนาะค่ะ อ่ะ มาเบิ่งขอน นอนอยู่นี่ดู เป็นได้แน่ขอนนี่ ขอนนี่ซุ้มนี่กะ ที่เคยมาพ้อไว้ค่ะ จำได้อยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ทันมีซุ้มไม้ออกหรอกค่ะ ซุ้มนี้ก็เน่าแล้วล่ะค่ะ เน่าแล้วจุลีคือสิบ่เก็บปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ ปล่อยให้เป็นนอเป็นแนว ให้เขาแพร่เขาพื้น โอ้ยเมียพี่น้อง ไปซะนะ รอกลับเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบ่แม่น <laughs> วนไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ มันสิยาวโพด ได้สองดอก ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ วน วนยาวไปซะนะพี่น้อง ขอนนั่นก็ ขอนออเดอร์ทรีคือกันพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ ส่องเบิ่งจากหน่อยก่อนถ้าเทียมมันลักขึ้น บ่มีดอกค่ะ จุลี่เบิ่งจากถนน เลี้ยวเข้าไปบ่เห็นค่ะ เราก็สิบ่หม่นป่าค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ ป่าหกแล้วค่ะ ขี้ข้านหม่น ย่างเลาะนำถนนเอา ย่างเลาะ ซุมมันเคยขึ้น ซุมมันเคยออก เนาะค่ะเนาะ ขอนเก่าๆค่ะ แวะเบิ่งแล้วบ่ทันได้เห็นอีกดอกค่ะ เดี๋ยว ต้องย่างวนไปค่ะพี่น้อง ซุ้มนี่เป็นสีน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ เป็นสีอ่อนๆอยู่ค่ะ ปล่อยมันไว้นี่ล่ะ บ่ต้องเอามันหรอกปล่อยให้มันใหญ่ นั่นมันน้อยอยู่ค่ะ จักสิกินหยังมัน มื้อนี้ก็คือสิทอนี่ล่ะเบิ่งทรงพี่น้อง จังว่าล่ะค่ะ มือหมานมือบ่หมาน สิหมานทุกมื้อก็ <laughs> คือสิบ่คือสิบ่แม่นเนาะค่ะ มันก็สิมีได้แน่บ่ได้แน่ล่ะค่ะ ไป หมุนป่า กลับพี่น้องมื้อนี้กลับ สีลมแห้งแห้งค่ะ มื้อนี้ งึดแม่ค่ะพี่น้อง ย่าง อยู่ในบ้านบ่บ่เห็นลมออกบ้านมาผัดเป็นสีลมลม ลมเป็นสีแห้งๆค่ะ เนาะค่ะเนาะ วนมาฮอดต้นเก่าแล้วค่ะพี่น้อง จุลี่คือสิบ่ได้ลงไปเบิ่งดอกค่ะ ขี้คร้านหม่นป่าค่ะ เดี๋ยวไปจั่งซี้ คือจั่งบ่เห็นนี่ล่ะค่ะก็เลยบ่อยากลง <laughs> วนมาฮอดหม้องนี้แล้วค่ะ สิวนโง่ลงบ้านละ นี่ก็ขอนเก่า ขอนที่เคยพามาเก็บ เบิ่งดูข้างทางนี้มีอีกอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งให้มันแน่ๆย่านมันหลงเหลืออยู่ หาเทียมีซุ้มไม้ขึ้น นี่ขอนเก่าล่ะค่ะ นี่ ซุ้มเก่าค่ะ ซุ้มเก่ามันเฒ่าแล้วบ่เอา ไป วน วน วนยาวไปลงบ้านค่ะบัดนี้ ห้อยพระเอกเรามาตัด ฟืนไว้พิงค่ะพี่น้อง นี่ไม้มันล่มค่ะ เราขึ้นมาตัด อันนั้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลางคนเพิ่นถามจุลีเข้ามาค่ะ ลางคนเพิ่นสงสัยเนาะค่ะเนาะเห็น จุลีตัดไม้ไว้จะฟิง เพิ่นสงสัยเพิ่นถามเข้ามาเพิ่นบอกว่า ไม่ต้องได้ ไม่เฮาต้องขออนุญาตไผบ่เฮาตัด แล้วก็ไม้ ใหญ่ขนาดนี้มันตัดได้อยู่ตี จุลี่อยู่เอ่ออยู่รอบนอกเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยตายลมมาแห้งแต่บัดเนี่ย ไม่สิล้นใส่หัวบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ารวบๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้จุลี่ตัดฟืนอยู่บ้านค่ะพี่น้องตัดอยู่บ้านเขาตัดได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุลี่อยู่ country country นี่ เขายังตัดไม้ฟิงได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากอยู่ในเมือง โอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้อง ส่วนมากอยู่ในเมืองนี่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นสิเอ่อ เพิ่นสิมีกฎออกมาแล้วว่า บ่ให้ ดังไฟฝิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจุลี่อยู่ country จุลี่ยังออกตัดไม้ตัดหยัง ไว้ถ้าฝิงได้อยู่ค่ะพี่น้อง บ่ต้องได้ไปขออนุญาตเพราะว่า เฮาตัดอยู่บ้านเฮาเฮาตัดไม้เฮาค่ะพี่น้องส่วนมากที่จริงส่วนมากจุลี่ก็สิเอาไม้ที่มันล้มที่มันตายค่ะพี่น้อง ซุ้มที่มันตายลางต้นก็สิแบบยืนตายยืนต้น จัง ยืนต้นคือจังจุลี่เก็บเห็ดน้ำต้นนั่นล่ะค่ะประมาณนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากจุลี่สิใส่ไม้เอ่อ ไม้เอ่อไม้ เมลโปไม้เมลโปแล้วก็ ไม้เมลโปที่มันตายแล้วก็ไม้เอ่อ เอ่อดักลักเฟอร์ที่มันตายค่ะพี่น้องที่มันล้มมันต้นน้อยมันตายมันล้ม ซุ้มนั่นล่ะสิเอาไปดังไฟฝิงค่ะพี่น้อง ไม้อันอื่นก็ ดังบ่ค่อยดีค่ะพี่น้องลางเที่ยก็ ไหม้เร็วไหม้เร็วไปก็ บ่คุ้มตัดค่ะ เนาะค่ะเนาะพอดีเพิ่นถามมาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาเพิ่นอยากรู้เพิ่นข้องใจเนาะค่ะเนาะเพิ่น ถามไทยเข้ามาค่ะ กิ่งไม้หักค่ะพี่น้องโอ้ยจุลีสิฟ้าวโง่ลงบ้านดอกค่ะเป็นสีแห้งๆงืดค่ะเนาะล่ะเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ทอที่เห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ย่างเลาะ ย่างเลาะน้ำ ถนนบ่ได้หม่นป่าค่ะมื้อนี้บ่อยากหม่นปานใดค่ะ เพราะว่าป่ารกแล้วลมก็เป็นสีแห้งๆซั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe เด้อค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง นึกว่าแม่นได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังค่ะ แนมหลังให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลมหยุด ลมหยุดฟ้าวย่างพี่น้อง ฟ้าวย่างตอนลมมันหยุด ไม้สิได้บ่ได้หล่นใส่หัว เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่ไม้ล้มจังซี่พี่น้อง นี่มาตัดเป็นฟืน กำลังดีนี่ มื้อนี้พระเอกเราได้รถหนึ่งแล้ว <laughs> เราบ่ตัดอีกมื้อนี้ มื้อละรถค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย